ปลาหม้อกลางดำ
ที่ดินกันได้เหมือนกัน
เนื้อใส่อวน
ไม่นะฮะ
หัวจมไหล
ทำไมได้ได้มัน
ปลาหม้อกลางดำเลยหนังทำกันอีตายแล้วกูตัวตัวมึงเลยตาตาสองนิ้วนี่มาทำป่าเปรี้ยว ชาด
นี่ไปเอาลูกมันมา
หลังจากที่เราเตรียมปลาเสร็จ ปลาหม้อกลางดำ ล้างให้สะอาด ทีนี้เรามาใส่เกลือครับ ปลาประมาณ สิบกิโล เกลือ เกลือคลุกประมาณสามตุ้ง เพราะว่าใส่เกลือไปแล้วกวนครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ของแบบนี้ต้องทำกลางคืนครับถ้าว่ากลางวัน แมงวันมันมั่ว ทีนี้เอาปลาที่ว่าใส่เกลือแล้ว ใส่กุ๊บกับ ทิ้งไว้หนึ่งคืน พอใส่กุ๊บไว้ปันนี้แล้ว ทิ้งไว้ประมาณแปดชั่วโมง ฝากทุกคนติดตามคอยมาเลคลิปร่องครับ